ลูกขอก้าวตามดังคำสอนพอเพียงเพียงพอ แต่ความรักที่มีให้พ่อ จะไม่มีวันพอเพียง
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาของโรงเรียนบ้านบางสำโรง ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านบางสำโรง ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 ตำบลท่าทองใหม่ อำเภอกาญจนดิษฐ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวกิติยาก้าวเอี้ยน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบางสำโรง และนางสาวรุไวดาปานแดง รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบางสำโรง มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 34 คน มีนักเรียนจำนวน 661 คน โดยมีการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 บริหารจัดการสถานศึกษาด้วยวิสัยทัศน์ที่ว่า โรงเรียนบ้านบางสำโรง เป็นองค์กรทางการเรียนรู้ ควบคู่คุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บนพื้นฐานประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่น มีหลักคิดในการพัฒนาสถานศึกษาสู่การปฏิบัติ และขับเคลื่อนสถานศึกษาทั้ง 4 งาน เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาให้บรรลุตามวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าหมาย ให้ประสบผลสำเร็จอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล โดยโรงเรียนบ้านบางสำโรง ขับเคลื่อนการบริหารงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ด้วยความร่วมมือกันของคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนผู้ปกครองและชุมชน ในการยกระดับคุณภาพการศึกษา เต็มกำลังความรู้ความสามารถอย่างเป็นกัลยาณมิตรต่อกัน รวมทั้งร่วมกันขยายผล หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา สู่สถานศึกษา หน่วยงานอื่น ๆ ให้ประสบผลสำเร็จ โดยมีฐานการเรียนรู้ แหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเสริมสร้าง และบ่มเพาะผู้เรียนให้มีอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง ตลอดจนมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อหน่วยงานอื่น ๆ จนเป็นที่ยอมรับ เพื่อนำไปสู่อัตลักษณ์ของโรงเรียนบ้านบางสำโรง คือ คุณธรรมดี กิจกรรมเด่น ใฝ่เรียนรู้ อยู่อย่างพอเพียง ซึ่งแสดงให้เห็นถึงเอกลักษณ์ของโรงเรียน คือ สืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่น ด้านที่ 1 บุคลากร องค์ประกอบที่ 1.1 ผู้บริหาร ผู้บริหารสถานศึกษา เป็นผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างถูกต้อง นำแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต และการประพฤติปฏิบัติตน นำมาใช้ในกระบวนการดำเนินงาน และพัฒนาสถานศึกษาให้มีคุณภาพ ตั้งอยู่บนพื้นฐานของทางสายกลาง ที่คำนึงถึงความพอประมาณ ความมีเหตุผล และการมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี รวมถึงการใช้ความรู้และคุณธรรม ในการปฏิบัติงาน ตลอดจนเสริมสร้างพื้นฐานจิตใจ ให้มีสำนึกในคุณธรรม ความซื่อสัตย์และสุจริต ดำเนินชีวิตด้วยความอดทน ความเพียร มีสติปัญญา และความรอบคอบ จากการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ส่งผลให้สถานศึกษา มีกระบวนการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยการบูรณาการผ่านการจัดการเรียนรู้ทั้ง 8 กลุ่มสาระ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ซึ่งบูรณาการสอดคล้องกับบริบทภูมิสังคม วิถีความเป็นอยู่ของชุมชน ท้องถิ่น และนโยบายการจัดการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ ผู้บริหารสถานศึกษาเป็นผู้นำทางวิชาการ มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอน ด้วยกระบวนการ PLC เพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ให้บรรลุวิสัยทัศน์ เป้าหมาย และภารกิจบนพื้นฐานความสัมพันธ์แบบกัลยาณมิตร ด้วยกระบวนการกลุ่ม ทำงานเป็นทีม ที่มีครูเป็นผู้นำร่วมกัน และผู้บริหารเป็นผู้ดูแลสนับสนุน ทำให้ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษาทุกคน สามารถถอดบทเรียนตามแนวทางของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 2 เงื่อนไข 3 หลักการ 4 มิติ และหลัก 3 ศาสตร์ ส่งผลต่อคุณภาพของสถานศึกษา คุณภาพของผู้บริหาร คุณภาพของนักเรียน ให้บรรลุตามแนวทางการขับเคลื่อนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง องค์ประกอบที่ 1.2 ครู ครูและบุคลากรทุกคนมีความรู้ความเข้าใจ มีเจตคติที่ดี สามารถประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ดีงาม เป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่เพื่อนร่วมวิชาชีพ นักเรียน และชุมชน แสดงออกถึงความรักในสถาบันหลักของชาติ ได้แก่ สถาบันชาติ สถาบันศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์ ครูทุกคนมีความรู้ความเข้าใจในแนวคิดหลักการของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สามารถถ่ายทอดบทเรียนตามหลัก 2 3 4 3 ได้อย่างถูกต้อง และสามารถขยายผลสู่สถานศึกษาอื่น ๆ ชุมชน องค์กรภายนอกได้ ครูสามารถออกแบบการจัดการเรียนรู้ ใช้สื่อนวัตกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้สอดคล้องกับบริบทวัฒนธรรม สังคม ผู้เรียน ท้องถิ่นและพหุวัฒนธรรมของโรงเรียนบ้านบางสำโรง ครูทุกระดับชั้น ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการบูรณาการความรู้ เทคโนโลยี และนำกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning มาบูรณาการ และสามารถจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับวิถีชีวิต สอดคล้องกับยุคในศตวรรษที่ 21 นอกจากนี้ครูแกนนำทุกคนมีการพัฒนาต่อยอดนวัตกรรม วิธีการจัดการเรียนรู้ที่ดีตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยคำนึงถึง 2 เงื่อนไข 3 หลักการ เพื่อเกิดความสมดุล และพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงใน 4 มิติ โดยมุ่งให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ เข้าใจ ซึมซับ ฝึกฝน เห็นคุณค่าของการอยู่อย่างพอเพียง มีคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียง และมีอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง องค์ประกอบที่ 1.3 นักเรียน นักเรียนทุกคนมีความรู้ความเข้าใจ มีเจตคติที่ดี สามารถประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ดีงาม มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ เห็นความสำคัญและเห็นคุณค่าของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการดำรงชีวิตประจำวัน รวมทั้งรัก เทิดทูน เคารพในสถาบันชาติ สถาบันศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์ นักเรียนแกนนำทุกคนเข้าร่วมกิจกรรมการเรียนรู้ และกิจกรรมการขยายผล การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และการถอดบทเรียน ตามหลัก 2 3 4 3 มีทักษะการทำงาน ทักษะการคิดวิเคราะห์ และอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง นักเรียนแกนนำทุกคนมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนการประเมินศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จนทำให้มีนักเรียนที่มีอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียงเพิ่มขึ้นทุกปี นักเรียนแกนนำปฏิบัติตนให้มีคุณสมบัติของคนไทยที่มีประสงค์ตามพระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่ 10 มีจิตสำนึกที่ดี และปฏิบัติตนเป็นพลเมืองที่ดีต่อสังคม รวมทั้งสามารถปรับตัวพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงของสังคม เศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อม และรักษาวัฒนธรรม จารีตประเพณีวัฒนธรรม และมีความภาคภูมิใจในท้องถิ่นของตนเอง และสถาบันหลักของชาติ องค์ประกอบที่ 1.4 คณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาทุกคนมีความรู้ ความเข้าใจ ตระหนัก ให้ความสำคัญ เห็นคุณค่าในการขับเคลื่อนการประเมินศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คณะกรรมการสถานศึกษาทุกคนมีส่วนร่วมให้การสนับสนุนด้วยกำลังกาย กำลังทรัพย์ และกำลังใจ ในการดำเนินกิจกรรมการขับเคลื่อนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้คำแนะนำ ข้อเสนอแนะการดำเนินการบริหารสถานศึกษาในการพัฒนาที่เป็นประโยชน์ต่อโรงเรียนบ้านบางสำโรง รวมทั้งสนับสนุนสืบสานการดำเนินงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนบ้านบางสำโรงให้มีความยั่งยืน โดยให้ความสำคัญกับการพัฒนาที่สมดุลทั้งด้านวัตถุ เศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรม เพื่อให้การดำเนินการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงดำรงอยู่ได้อย่างมั่นคง นำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตที่มีคุณภาพและยั่งยืน ด้านที่ 2 การจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ องค์ประกอบที่ 2.1 อาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม โรงเรียนบ้านบางสำโรง มีอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อมที่สะอาด เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผู้บริหาร ครู และนักเรียน มีส่วนร่วมในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม อาคารสถานที่ ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ โดยกำหนดผู้รับผิดชอบในการดูแลรักษาอาคารสถานที่อย่างชัดเจน อีกทั้งยังมีการจัดสภาพแวดล้อมสำหรับการจัดการเรียนรู้ได้อย่างเหมาะสม ที่ช่วยเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง มีแผนผังแสดงแหล่งเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ สอดคล้องตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่มีความถูกต้อง สื่อความหมายได้ชัดเจน มีการพัฒนาศูนย์รวมข้อมูลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้มีบรรยากาศและกิจกรรมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง เสริมสร้างจิตสำนึกที่ดีต่อสังคม และสถาบันหลักของชาติอย่างเหมาะสม โดยบูรณาการทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และบูรณาการในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ผู้บริหาร ครู ผู้เรียน คณะกรรมการสถานศึกษา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เทศบาล ชุมชน และภาคีเครือข่าย ให้ความร่วมมือ มีส่วนร่วมในการส่งเสริมดูแลรักษา และพัฒนาอาคารสถานที่ รวมทั้งจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา องค์ประกอบที่ 2.2 แหล่งเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้และกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง โรงเรียนบ้านบางสำโรง มีแหล่งเรียนรู้ที่เป็นฐานการเรียนรู้ ที่ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เพื่อเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียงทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา สอดคล้องกับบริบทวัฒนธรรมของโรงเรียน โดยมีครูแกนนำและนักเรียนแกนนำประจำฐานการเรียนรู้ สามารถเผยแพร่ให้ความรู้ขยายผลให้แก่เครือข่ายในการเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียงได้อย่างถูกต้องและชัดเจน โดยมีแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของทุกฐาน มีสื่อประกอบการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับการเสริมสร้างผู้เรียนให้มีคุณสมบัติของคนไทยที่พึงประสงค์ตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 ครบทั้ง 4 ด้าน ทุกฐานการเรียนรู้ของโรงเรียนบ้านบางสำโรง มีการประเมินผลฐานการเรียนรู้ เพื่อนำข้อมูลจากการประเมินไปปรับปรุงพัฒนา ให้สอดคล้องกับการมุ่งสร้างผู้เรียนให้มีคุณสมบัติของคนไทยที่พึงประสงค์ ตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ของในหลวงรัชกาลที่ 10 ด้านที่ 3 ความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก องค์ประกอบที่ 3.1 ความสัมพันธ์กับสถานศึกษาอื่น ในการขยายผลการขับเคลื่อนการประเมินศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านบางสำโรง มีเครือข่ายการเรียนรู้ ได้แก่ โรงเรียนวชิรประดิษฐ์ และได้มีการจัดทำบันทึกความเข้าใจ MOU เพื่อดำเนินการเป็นพี่เลี้ยงพัฒนาสถานศึกษาพอเพียง ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านบางสำโรง ได้จัดกิจกรรมนิทรรศการโอเพ่นเฮาส์เพื่อเป็นการเปิดเวทีแลกเปลี่ยน ขยายผลการดำเนินงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้แก่สถานศึกษาอื่น ๆ ภาคีเครือข่าย องค์กรภายนอกและชุมชน องค์ประกอบที่ 3.2 ความสัมพันธ์กับหน่วยงานที่สังกัด หน่วยงานภายนอก ภาคเอกชน และชุมชน โรงเรียนบ้านบางสำโรง ได้รับการสนับสนุน ส่งเสริม และได้รับคำแนะนำจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต 1 ได้รับการประสานความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย ทั้งในการขับเคลื่อนสถานศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านบางสำโรง ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี ทั้งจากภาคีเครือข่าย ภาคเอกชน ผู้นำในชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตำบลท่าทองใหม่ เทศบาลตำบลท่าทองใหม่ หน่วยงานเอกชน ชุมชน และสถานศึกษาอื่น ๆ ส่งผลให้โรงเรียนบ้านบางสำโรง สามารถขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติ สร้างการเรียนรู้ร่วมกัน โดยมีเป้าหมายการเสริมสร้างให้ผู้เรียนมีอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง และเพื่อให้โรงเรียนบ้านบางสำโรง เป็นแหล่งเรียนรู้ สามารถขยายผลการจัดการศึกษาที่มีแนวคิดเคารพ เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ส่งเสริมและปลูกฝังค่านิยมเกี่ยวกับคุณธรรม ค่านิยมดีงาม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ในความรักชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ เพื่อพัฒนาโรงเรียนบ้านบางสำโรง ที่ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการพัฒนาการจัดการศึกษาไปพร้อมๆกันอย่างเป็นระบบ ผ่านการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ที่ร่วมพัฒนา ร่วมคิด ร่วมตัดสินใจ ร่วมดำเนินการ ร่วมสนับสนุนกิจกรรม ทำให้ทุกฝ่ายมีความภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียน
ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธาน สานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง